สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้า อ้าวอ้าวอ้าวดื้อจังเลยเนาะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ โอ้ นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ข้าวของเรานะคะ ข้าวของเราจะพอเกี่ยวหรือยังเนาะนี่ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว โอ้ย ข้าวของเราเหลืองแล้ว นี่ ปาดข้าวทางนี้ล้มแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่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 ล้มแล้วล้มแล้ว ข้าวล้มแล้วนี่ โอ้โห ดูดูดู รวงข้าวนะคะ ล้มแล้วนะ ล้มแล้ว โอ้ มะละกอก็ดกดกนะคะ อ้าว สมุนก็ตามมา โอ้ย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 อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อไปไป ไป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 อย่าดื้ออย่าดื้อ ไปเร็วอ้าว น้ำแห้งแล้วนะ เอฟ ซี โอ้โหปลา ปลา โอ้โห นั่นไงปลานะ เอฟ ซี น้ำแห้งน้ำแห้ง ไปเรารีบไปเก็บปลากันโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย นี่ ปลา นั่นไงปลา อย่าลงไปอย่าลงไป เด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อ อย่าให้ไปเล่นโคลนนะเดี๋ยวไม่น่าจะ อ้าว ไปแล้วโน่นโน่นโน่นลงไปเล่น โคลนแล้วลงไปเล่นขี้ตมแล้วทีนี้เอ้าเอ้า เราต้องรีบมา เราลงไปเก็บปลากัน ลงไปเก็บปลาหาปลากันเลย โอ้ นี่ นี่ปลา โอ้ โอ้ย เรามาหาปลากันนะคะ โอ้ อืม อืม
นาฬิกาก็มีอีกนะ อย่างอย่างของยายสมอเนี่ยนะก็ดูเนี่ยนะแค่นาทีเดียวคลิปยายสมอเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็ดูแค่นาทีเดียวยายสมอหนึ่งพันวิวนั้นยายสมอก็จะได้มาม่าสักซองเดียว ได้แค่มาม่าซองเดียว มันน้อยลงไปอีกนะเพราะฉะนั้นต้องขอ
โอ้มีกุ้งด้วยนะ
คุณพัฒน์สวัสดีครับผมคุณเปียกนะคุณเฮโลสวัสดีครับผมเฮโลครับ
อืม
นี่สมอได้ถึงร้อยเหรียญเนี่ย
เดือนนี้ยายสมอน่าจะได้ประมาณสิบเหรียญ ยายสมอเนี่ยนอกจากยอดวิวจะตกแล้วยอดวิวจะน้อยแล้วคนดูยายสมอทุกคลิปมีผลไปดูให้ผมก็เจอกันนะแจก อะไรนะ ไปสุรินทร์ล่าสุดนะอะไรนะ ไปแจก
โอเคอะไร
อาหารแจก
เออ
ไปไปบริจาคของให้ศูนย์อพยพ ทุกคลิปยายสมอน่ะก็ดูนาทีบางคลิปก็ดูหนึ่งนาทีผมดูสามสิบวิ คุณเขาก็ยายสมอสามเดือนถึงจะได้
วันนี้มันเราออกไหม
วันนี้คาดว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้า สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้ที่ยี่สิบสองแล้วนะ
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์จะไปไหนวันนี้
วันนี้เราจะเฮ้ยเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
โอ้ปลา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 
ก็อย่าหลุดสิ แหมก็อย่าหลุดมาดูให้มา
วันนี้เราจะเดินทางไป
อืม
ต่างจังหวัด
ของย่าจำ
จังหวัด
โอ้ปลาตัวเล็กๆปลาตัวน้อยๆ
เสียดายมากเลยเราทำให้เรียน
วันนี้เราจะเดินทาง
เสียดายมากเลย เสียดายมากเลย
ถ้าที่จับเวลาได้คือห้านาทีสามร้อย อันนี้ก็ดีมากเลยนะคือมันไม่ใช่หมายนะทุกช่องนะทุกช่องเราต้องดูห้านาที แต่เชื่อไหมว่าบางครั้งเราดูได้เยอะห้านาทีก็นาน
นี่ได้แล้ว นี่ยาชิ ยาชิ
นะไปที่บ้านได้แล้ว ตกลงของย่าว่าไง
ของย่ารหัสอะหกหลักมันเกจำไม่ได้
ผิดอ๋อ
มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองดูว่าจะสมัครเนี่ยเขาของเราได้แล้ว เออเนี่ยรหัสหกหลักอะมันสำคัญตรงเนี้ย
ทุกทางและติดตามโฆษณาเพิ่งผ่านไปน่ารักมากโอ้
เสือมันสามารถขอรหัสใหม่ได้นะ
ได้
ย่ามันขอรหัสใหม่ได้
ก็ส่งเข้าไปที่อีเมลแล้วก็เบอร์โทร
เมื่อกี้เมื่อกี้เราทำใส่ไอ้ตัวบัตรเล็กของแก
จะได้ทุกด่านดราม่าโอ้ขอบคุณครับนะไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปถึงธนาคารเลย
ดูทางทีวีได้ไหมได้ครับผม
ดีใจด้วยค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูทางทีวีหรือว่าดูทางมือถือได้เหมือนกันครับผม คุณคุณสุภาพัฒน์คุณโตขอบคุณพี่ม้วนนะเราเราเราก็
ดีใจมากเลยค่ะ
เราไม่ได้
ได้แล้ว น้องฟางก็ได้แล้วเมื่อคืน
นี่ก็มีส่วนนะ
วันที่เก้าค่ะ เราต้องลงทุนเข้าไปด้วยนะเรา เก้าซื้อของ
คนไทยทำงานด้วยใช่ไหม
ปลาเล็กปลาน้อย
คุณวีโว่นะฮะขอบคุณนะครับ
เอ๊ะวันนี้เราจะไปไหนเซอร์ไพรส์เสือกำลังคิดดูเฮ้ย
คุณแม่สมโสธร ใช้ภาษาโฆษณา อ๋อ
โอ้โหมาดูหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี กระเจี๊ยบนะคะป๊าด กระเจี๊ยบติดดอกแล้ว มาดูถั่วปีของแม่ดา นี่ยอดใหญ่งามมากเลยนี่ นี่ ยอดใหญ่ๆ กำลังออกดอก ละมุดก็กำลังโต ที่หลังบ้านเป็นดงแล้วนะคะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าดงอะไรนะดงกล้วยดงกระเจี๊ยบนะคะ ปะเราก็ย้ายสำมะโนครัวปลา มานะคะ ต้องรีบย้ายก่อน พระอาทิตย์ขึ้นนะคะนี่นี่ จะทันไหมเนาะจะรอดไหมเนาะ ปลาเล็กปลาน้อย ย้ายสำมะโนครัวปลามานะคะ โอ้ จะรอดไหมจะรอดไหม ลุ้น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 อุ้ยมีปลาช่อนด้วย ปลาหมอตัวใหญ่ๆไปไหนเนาะปลาหมอตัวใหญ่ๆเฮ้ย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 ปลาช่อนมา เดี๋ยวต้องรอให้ปลามันแข็งแรงก่อน นี่ปลาเล็กปลาน้อยไปแล้ว นี่ ปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ปลานวลจันทร์นี่ตัวใหญ่ๆยาวนะถ้าเราปล่อยไว้ในน้ำกว้างๆนะ เอฟ ซี นะมันจะตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาตะเพียนที่แม่ดาเอามาเลี้ยง โอ้ยจะรอดไหมเนาะจะรอดไหมเนาะ จะรอดไหมเนาะนี่กำลังโต กำลังโตเลยทีเดียว ให้มันพักฟื้นก่อนนี่ กำลังพักฟื้นอยู่นะ ไปแล้วโน่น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  ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะ ถ้าเราไปตักตักตักมาเนาะนี่ โอ้ยตักตักมามันก็ นู่นโอ้โห ไปแล้ว ต้องตักอีกเยอะค่ะต้องขนอีกเยอะ เนาะต้องขนอีกเยอะเลย นี่ ปลามักแปบปลามักทั่วผู้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ได้กิน เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ออกลูกแล้วนะคะถั่วพูเนาะ เอ้าถั่วฝักยาว นี่ไงวันนั้นก็เก็บไป ถั่วฝักยาว มาดูหลังบ้าน ไป เราจะต้องออกไปเปิดประตูละ กลับมาย้ายของนะคะยังไม่ได้เอาไปหมดเนาะ ของ ต้นไม้ดอกไม้ยังไม่ได้เอาไปเลยว่าง่าย